กราบ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม kawin แสงเงินนั่นเอง วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำเลเวลเอ้ยไม่ใช่เลเวลเอ่อ the black Room level ศูนย์จุดอะไรก็ได้ อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเลยผมทำมาแล้วอันหนึ่งเดี๋ยวให้ดู ไอ้กดนี่ ที่คือเลเวลผมจะตั้งเป็นเลเวล ศูนย์จุด สี่สอง นะครับ ใส่ตาก็ไปสองดวงจบ โอเค ขั้นแรกคุณจะไปหาอะไร ปากเฟไม่ทำคลิปอยู่ เอาใหม่ คือเราต้องเข้า Google แต่ผมโหลดมาแล้วนั่นเองก็จะเป็นรูปเดิมรูป โอเคนะคะเราก็จะใช้รูปเดิมเลยนะคะท่านผู้ชม ครั้งนี้กด โอเค กดอันนี้อันนี้ ผมมีหลายรูปเลยนะครับ เก็บไว้เนี่ย มาวันนี้นั่นเอง ทำการขยายให้เห็นทุกที่ โอเค จากนั้นก็กดถูกยกเลิก คุณจะไว้ตรงไหนก็ได้ส่วนผมก็จะเป็นตาสีแดงนะครับครั้งนี้ จะจะต้องเป็นดวงเล็กๆเท่านั้น โอ้ยนี่ก็อะไรวะนี่ เอาใหม่นะครับ ดวงเล็กๆเท่านั้น อืมมันแดงมันแดงมันแดงยังไงวะ เอา อ่ะวางไว้ตรงนี้ เฮ้ยแต่มันก็ไม่ได้อยู่ดีนะ มันก็ไม่ได้อยู่ดี เดี๋ยวเราเอาสีมาปิด เราเอาสีมาปิดนะ เขาจะได้ไม่เห็น มาที่สีแดงนั่นเองผมเอาไว้ที่มืดๆ เอาไว้สองดวงอย่างนี้นะครับมันมีตัวอะไรก็ไม่รู้มองเราอยู่ คือถ้าคุณไปเดิน The Black Room จริงๆก็บอกเลยว่า นั่นแหละชะตากรรมของคุณมันจะไม่เหลืออย่างนั้น แล้วจากนั้นเราก็ปรับเป็นอันนี้ ก็ผมทำสามทำสามดวงดีกว่า ทำสามสามดวง เอาอันนี้ละกันนะครับ จุด โอเคเสร็จแล้วพอจบคลิปนี้สอนดูสอนทำ The Black Room ศูนย์จุดอะไรก็ได้ ถ้าใครอยากให้ผมมาทำ มาวาดรูปอะไรก็บอกด้วยนะฮะ ผมก็ วาด เอส ซี พี แต่งตัวเองนั่นเอง เอส ซี พี สองห้าสี่ เอส ซี พี หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เอส ซี พี ศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดนั่นเอง จะเรียกว่าศูนย์แปดหกละ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน หรือจะให้เล่นเกม Roblox ก็ได้ bye bye หรืออยากให้ดูอันนี้ก็ได้อนิเมะ ผมคือผมชอบดูที่สุดในปัตตภีเนี่ย